สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับครัวแม่ลูกสามอีกแล้วนะคะ และวันนี้วันหยุดของแม่นุชไม่ต้องได้ไปทำงานค่ะเพื่อนๆ วันนี้นุชจะพาทุกคนไปช้อปปิ้ง ที่ เขาเรียก Costco ถ้าพูดไม่ผิดนะคะ มันเป็น ช้อปปิ้งใหญ่แล้วก็ของถูกค่ะ แล้วเป็นครั้งแรกที่นุชจะไปนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า เราจะถ่ายวิดีโอได้อีกหรือเปล่า เพราะว่า รอบก่อนนั้นนุชพาไปเที่ยวที่ทำงาน แต่ว่าคนมันเยอะนุชถ่ายวิดีโอได้ไม่เยอะ แต่ถ้าวันนี้คนไม่เยอะนุชจะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่า มันจะถูกขนาดไหนกับช็อปที่นุชไปทำงานช็อปที่นุชทำงานนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ อาหารทะเลสดๆ ราคาไม่แพง ดูเด้อเพื่อนๆ ครั้งแรกที่มาช็อปนี้ค่ะ ของเยอะมาก ดูหมูสีก้อนเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยอะ่ะ ขอคุย คือแบบว่า เยอะ วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ